อะไรในการแก้ปัญหารอยประกบแผ่นรั่วเดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูครับ ด้านหน้าของท่านผู้ชมก็คือรอยประกบแผ่นเมทัลชีทนะครับที่เกิดปัญหาการรั่วมีสารกันซึมอยู่หลายตัวอันนี้เป็นของช่างเดิมที่ทำไว้นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะใช้อะไรในการแก้ปัญหาอันนี้มุงแผ่นผิดนะครับตัวนี้ต้องอยู่ด้านล่างนะครับแต่อันนี้ช่างเอามาไว้ด้านบนอันนี้คือการมุงผิดนะครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่าเราจะใช้อะไรในการแก้ปัญหาที่เขายิงไว้นี่เป็นตระกูลซิลิโคนนะครับแต่ ตัวที่ใช้ยิงได้ก็จะมีซิลิโคนกับโพลีนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเราควรจะใช้อะไรนะด้านหน้าของท่านผู้ชมก็คืออะคริลิกกันซึมอันนี้เราทำสีให้ใกล้เคียงกับหลังคานะครับเพื่อที่เวลาทำงานจะได้ สวยงามนะครับมีโพลีมีอะคริลิกกันซึมนะครับอันนี้คือโพลียูริเทนนะครับหรือจะเป็นถ้ายิงนี้ก็อาจจะเป็นซิลิโคนก็ได้นะครับแล้วก็อันนี้คือเทปกันซึมนะครับอันนี้ก็เป็นตระกูลบิวทิวเสริมผ้าตะข่ายนะครับ ทั้งสามตัวนี้ใช้แก้ปัญหารอยประกบการรั่วซึมได้นะครับแต่มันจะมีอยู่ตัวเดียวนะครับที่ใช้งานกับเคสนี้ได้ดีที่สุดครับ เพื่อนๆคิดว่า อะไรครับที่ใช้งานได้ดีที่สุด ลองนึกไว้ในใจครับเดี๋ยวเรามา ซึ่งรายละเอียดการทำงานนะครับหลังเนี้ยนะครับในคอร์สที่เราจะเปิดอบรมช่างหลังคานะครับเราก็จะมีบอกว่าลักษณะหลังคาประเภทนี้นะครับดาดฟ้าประเภทนี้ควรใช้สารกันซึมประเภทไหน ห้องน้ำควรใช้กันซึมประเภทไหนก็จะพูดถึงคาบเกี่ยวถึงงานกันซึมด้วยนะครับหลังคาผนังแตกควรใช้เคมีกันซึมใช้วัสดุอะไรในการแก้ปัญหา แต่วันนี้เรามาดูเฉลยนะครับว่าลักษณะอย่างนี้เราควรจะใช้อะไรไปชมครับวัสดุทั้งสามตัวใช้อะไรดีที่สุดครับช่างเหน่งเฉลยหน่อยอ่า
ก็เคมีกัน
อ่าใช้อะไรดีที่สุด
เทป
ใช้เทปทำไมถึงใช้เทปดีที่สุดครับ
มันมันปิดทั้งซ้ายทั้งขวาครับ
อ่านี่ครับเทปก็ดูนะครับก็จะใช้เทปในการปิดนะครับถ้าเรายกตัวอย่างนะถ้าเราใช้ ซิลิโคนหรือโพลีเนี่ยในการยิงเนี่ยนะครับบางครั้งบางคนเนี่ยยิงอาจจะไม่ดีหรือในขณะที่ยิงเนี่ยลายเส้นของมันจะเป็นเส้นที่เล็กเนี่ยบางทีมันหมิ่นไปนิดเดียวมันก็เกิดเออเกิดจะทำอาจจะทำให้เกิดการรั่วได้แล้วบางทีเนี่ยเรายิงเป็นก้อนกลมๆใช่ไหมครับก้อนกลมๆเวลาที่เรายิงเป็นก้อนกลมเนี่ย ถ้าเราไม่รีดขอบให้มันบางเนี่ยนะครับน้ำก็จะรั่วตรงขอบตรงนั้นได้นะครับรวมถึงถ้าเราใช้เป็นอะคริลิกกันซึมหรือสารกันซึมประเภททาเนี่ยนะครับ เนื้อที่ได้มันก็จะบางนะครับเวลาทาไปแล้วเนี่ย เวลาพอเนื้อมันบางปุ๊บเนี่ยเวลามันเกิดการขยับของหลังคาเนี่ยนะครับสารกันซึมตรงนั้นก็อาจจะขาดได้ทำให้เกิดปัญหาการรั่ววิธีที่ดีที่สุดนะครับสำหรับในเคสนี้นะครับก็ต้องใช้เป็นเทปกันซึมติดนะครับหรือใครจะใช้เป็นลักษณะของผ้าตะข่ายหรือไฟเบอร์กลาสก็ได้นะครับแต่ผมว่ามันสู้ตัวนี้ไม่ได้เพราะตัวนั้นมันมีสิทธิ์ที่มันก็ถูก เคลือบด้วยสารอีกทีแต่ถ้าเป็นเทปกันซึมเนี่ยตัวของมันจะคุมได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผิวของมันจะเป็นฟอยล์ก็สะท้อนความร้อนกันความร้อนได้ดีกว่าเพราะฉะนั้นวิธีนี้ก็จะดีกว่านะครับเสร็จแล้วเวลาเราเก็บงานก็อาจจะใช้เป็น เจ้าตัว เคมีกันซึมเนี่ยสีเขียวที่เราผสมเนี่ยนะครับทาเก็บงานให้ดูเรียบร้อยแค่นั้นก็จะเป็นวิธีที่ดีที่สุดอย่าลืมนะครับ